ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่ร้าน โจ๊กกบเนาะ
ใช่
ซึ่งซึ่งแถวเนี้ยเขามีหลายร้านมากเลยใช่ไหมคะ เราก็เห็นว่าร้านเนี้ยอยู่ใกล้ที่สุดแล้วก็รีวิวเยอะที่สุดเราก็เลยมาเลือกกินที่นี่ ก็ราคานะคะมื้อนี้เราก็
จบไปที่
จบไปที่สี่สิบ
ห้าเหรียญ
สี่สิบห้าเหรียญนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าอาหารที่ได้เรา เป็นยังไงบ้างนะคะก็เดี๋ยวรอดูได้เลยค่ะ
โอเค
อืม นี่เป็นเมนู มีหลายอย่าง แต่ว่าเมื่อกี้ที่ที่เขาเก็บเงินค่าน้ำเราไปอะเท่าไหร่
เป็นเซน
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 อ๋อยี่สิบห้าเซน
เรือเซน เซน
ใช่ไหม
สี่สิบห้าเซน
สี่สิบห้าเซนอ๋อโอเค
อืมแล้วก็กลับคืนมาให้เราอันนี้
อ๋ออ๋อ
โอเค โอเคอันนี้คือเซตหนึ่งเนาะเอาสบายใจแล้ว
เออไม่ใช่สี่สิบห้าเหรียญพี่ออนนี่ก็ลองเอออันนี้แหละ
อ่าไม่เป็นพันเนี่ย
มันเท่าไหร่สรุป
แค่ยี่สิบ
อันนี้ยี่สิบเอ็ด
ก็คือห้าร้อย
อันนี้หนูเมื่อกี้หนูเข้าฟังถูกแล้วก็คือเอาเนี้ยสามก็คือแบ่งกันสามคนที่เขาพูดอะตอนแรกอะแต่ตอนแรกพี่ออนเข้าใจว่าสามก็คือสามคน
ไอเราบ้านเราช่วยแค่นี้เนาะ
อืม เอาเลยพี่ออนลองชิม
เอาเลยลองชิมดิ
ไม่
แล้วอันนี้ล่ะคืออะไร
ก็ตักให้กันเลยอ่ะ
มันเป็นเหมือนแบบหมาล่าอย่างนี้เหรอ
อันนี้อันนี้อ่ะ ไม่เป็นเหมือน
ไม่มันเป็นซุปหวานๆเขาบอก
มันเป็น feel แบบไอ้น้ำแดงอ่ะ
อ๋
เออ
รู้จักน้ำแดงอยู่ใช่ไหม
อ
อะดูดิถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
แต่มันเป็นเนื้อกบ
อ๋อเรากินได้ไหม
กินได้
วิถ่ายรูปหรือยังถ่ายรูป
ถ่ายรูปแล้ว
เอาลองชิมเลยเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายร้อนแล้วมันจะแม่
ชิมเลย
เอ้ยมันก็ไม่แพงนะ พูดถึงว่ายี่
ห้าร้อย
แสดงว่าถ้าเองจะเอาเข้ามาเพิ่มก็สองเหรียญ
เออ ใช่ อ่ะ อันนี้
ใช่ไหม
เอาไว้ใส่กระดูก อ่ะพี่ออนลองชิม
เอาตักเลยค่ะ
ให้พี่ออนชิมก่อน
นะ
เขาจะเอาอันนี้กินกับอันนี้ราดอันนี้
ใช่นี่ไงเขาจะตักเย้เพื่อสุขภาพ
ดีนะที่เอาสามสามเหรียญ เขาบอกไม่ไม่น่าพอดอกอันเขาบอก
สองเหรียญนะ
เออสองเหรียญไม่น่าพอเขาพูด
กินด้วยกันกินด้วยกันเลยกินนะ
ตัวใหญ่เนาะ
เอาไปก่อน
เออ
ชิมแบบ อันนี้เหมือนเขาบอกว่าจะใส่น้ำมันงาเอ้ยเขาปิดใหม่หรือยัง
เปิดเลย
โอเค อันนี้เหมือนเขาบอกว่าใส่น้ำมันงาด้วยนะหอม
หอมนี่ไงก็หอมน้ำมันงาขึ้นมาอยู่นี่ไง
อืม แต่กี้นึกถึงอะไรพี่ออนรู้ไหม
ใช่
นึกถึง ซีอิ๊ว <laughs> อะไรนะเขาเรียกว่าเออบ้านเราอะ
ชิมข้าวก่อนชิมข้าว
เดี๋ยวชิมข้าวก่อนเนาะ
ชิมข้าว
มันเป็นเหมือนหม้อดินอะกลิ่นหม้อดิน
ใช่กลิ่นหอมขึ้นมา
อืม
เป็นไง
มัน
นุ่มไหม
มันก็แบบ เห็นมันเป็นแบบขาวๆแบบเนี้ยแต่ว่ามันรสชาติมันมีรสชาติเค็มอยู่นะ
มันมีรสชาติเค็มอยู่ เค็มแล้วก็หอม
แล้วก็หอม
หอมน้ำมันงา
หอมแบบน้ำมันงาแล้วก็มีแบบเหมือนหม้อดินเดี๋ยวแล้วทีนี้อันนี้ ต่อไปเป็นอันนี้
ราดเลยเหรอ
พี่ออนราดไหมหนูจะตักให้อ่ะเดี๋ยวจะตักให้พี่ออนก่อน ราดเลยนะ
ราดแบบเยอะๆแบบนั้นเลยเหรอน้ำซอสอ่ะ
ราดแล้วก็คน
เหรอ
อ่ะ อ่า
เนี่ยกบก็ยังหนูนะ
เนื้ออันนี้เนื้อกบ อุ้ยมันเป็นขากบเลยนะ
<laughs>
ขอขอชิมแบบนี้นะไม่เคยไม่เคยกินแบบนี้จริงๆ
เราก็ต้องมาชิมน้ำน้ำซุปเขาก่อน
อ่า เราเออลองชิมแบบอันแรกก่อนยังไม่คนหากัน
อืม
เป็นไงพี่
แสดงว่า
เข้มข้นนะอร่อยนะ
อืม
อร่อยเลย
อืม
แสดงว่าอยู่ร้านนี้นานอยู่นั่นน่ะ
อร่อยนะ
อืมมันก็โอเคนะเสร็จแล้วแล้วลองคนก่อนนะ
แล้วเราก็มากินกับข้าว
น้องเถอะ
ข้าวต้มข้าวโจ๊กของเราน่ะโจ๊กของเราน่ะ
ข้าวต้มข้าว โจ๊กอะเนาะ
เออ
อืม แต่แบบ มันก็หอมอะหอมหม้อดิน
อ่า
หอมหม้อดินก็สุกเนี่ยอันเนี้ยคือกบ คือขากบ
ขาถูก
เขาบอกว่ากบอะเหมือนไก่
อืมเนื้อเขาแน่นเนื้อเขาแน่นด้วยแต่เนื้อเขาแน่น
เนื้อก็แน่นแต่เราจะมาลองชิมพี่ออน
ชิมแล้วจ้าเรียบร้อยแล้วจ้า
ชิมแล้วเหรอ เรียบร้อยแล้วเหรอ
อร่อยไหมสรุป
อร่อยเลย
ไหนขอชิม
รู้ว่าอร่อย
อร่อยเลยอร่อย
โอเค
อืมร้อน
อร่อย
ร้อน
โอเค
ไอเราก็คิดว่าเป็นแบบว่า โจ๊กกบเออ
อ่ะเป็นไง เนื้อกบมันแน่นเนาะ เนื้อกบอ่ะมันแบบแน่นแล้วก็
รสชาติเขามันมันโอเคนะ
รสชาติมันก็หอมอ่ะหอมหม้อดิน
อ๋อนี่เขาเรียกว่าโจ๊กกบ
ถามว่าคนที่ ไม่เคยกินกบกินได้ไหมกินได้นะ แต่แค่ แต่แค่เราอย่าไปนึกถึงหน้ามันเฉยๆเออซอส
ซอสมันอร่อย
ซอสอร่อยซอสอร่อย
อร่อย แล้วก็ก็ค่อนข้างจะได้เยอะอยู่นะก็กินกันสามคนได้อยู่